ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງສຸຂຸສຸຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງລຸງຄູສູ່ບໍ່ຖອຍ Channel อันนี้ผมครับหนาวไหมบ่นี่มันหนาวมากแล้วตอนนี้อากาศติดลบอยู่ประมาณอ่าลบลบประมาณสามสิบ สามสิบสองตอนนี้ อากาศความหนาว แต่ว่ามีเด็กน้อยอย่างนี้เขามาขุดเจาะขุดเจาะอนานาข้างนอกนี่ใส่เวลาโดนแล้วนี่เบิ่งปากภูขาเริ่มมันเป็นน้ำแข็งแล้วนะเห็นบ่เขาหายใจเขามันเริ่มเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว แต่เด็กน้อยอย่างนี้เขายังถือเป็นเรื่องปกติอู้เย็นมือ เย็นมือมากตอนนี้ หนาวหนาวหลายแต่เด็กน้อยอย่างนี้มันมันบ่หนาวคนที่นี่เขาถือว่าเป็นเรื่องปกติ Hi. What are you doing?
Building a snow
Huh? Mm, it's cool. It's uh, below twenty-eight, below thirty right now. How are you?
Good.
Wow. หนาวหนาวมากเลยเนี่ยนี่เป็นกลางคืนนะกลางคืนประมาณอ่าเก้าโมงกว่าๆนี่อากาศติดลบตอนนี้นะลบมันอ่าอ่าลบสามสิบนะตอนนี้นะ below below thirty below สามสิบอ่ามันขุด snow อยู่ในข้างนอกโอเคขุด snow อยู่ข้างนอก How long you stay here?
What?
How long? How long you dig there?
Um, I don't know. I had a pile up all the snow,
Yeah.
and then I had like a little tractor.
Yeah.
Then I dug the hole, and I kept on digging. I could if I go too much, it won't like go too far.
So you you will dig go through there?
Yeah, but it doesn't go too far because I don't want it to rot.
อ๋อ
Yeah.
มันจะขุดไปแต่ว่ามันมันอาจจะบ่ขุดฮอดทะลุทะลุไปพุ่นเพราะว่ามันอยากมันถล่มลงมาเนี่ยถล่มลงนี่นะ So how deep is that? Wow. Oh. Wow.
Yeah.
Oh. So how long do you you do this?
Like every weekend.
You no uh, for this one. How long?
Just be
Three hour already? Wow.
พี่น้องลองดูนะความหนาว ดูผู้ขาใส่ดิ ติดปากติดดังหนาวปะเนี่ย สำหรับเขาเขาบ่หนาว นี่ยามกลางคืน เออนี่ก็ยามกลางคืน ยามกลางคืนอากาศความหนาว หนาวมาก ดูดิ ใส่มือใส่ยังถงซบมือเนี่ยหนาวสำหรับเขาหนาวมาก แต่สำหรับ คนที่นี่เป็นเรื่องปกติของหนาวเขา ดู อยู่กองสโนว์ กองสโนว์กองหิมะ มันขุดมันอยู่นี่ ประมาณสามชั่วโมงแล้วเนี่ย อากาศติดลบประมาณ ลบสามสิบ มันมาเฮ็ดลิ้นไป น้อยก็มา อืม ความหนาว มันติด ขุด ตัวนี้ตัวอนุบัติ มันความ เขาบ่หนาว แต่สำหรับเฮาเนี่ยหนาวหนาวชิบหายเลยแหละ So you not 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 cold, huh?
Yeah.
Wow.
I found the stick.
Huh?
I found the stick inside.
Yeah?
Yeah. I dug a little like that too much and I made a little hole, so I covered it up.
อ่า ว้าว ความหนาวมันอยู่นี่แบบ ความหนาว ความจริงชีวิตของเขาคนที่นี่ก็ อยู่กับสภาพแบบนี้นะ เขาก็อยู่ในนี่นะ อยู่ สมัยก่อนเขาคือเขาขุดดินลงไป ในใต้สโนว์ ขุดดินลงไปแล้วอาจจะมี ไม้มี หญ้ามีเฟื่องมีหยังกันนะ มาใส่มันก็หามาจากทางอื่นมาใส่มันมาอยู่มาอยู่สภาพแบบนี้นะ แต่นี่ มันอยู่สิ อันนี้มันหนาวสำหรับเราถือว่าหนาวหนาวหนาวมากเลย ถือว่าหนาวสมควร แต่ว่ามันยังยังหลินอยู่นี่แล้วเนี่ย ยัง คุดสโนว์อยู่ยังอยู่สภาพแบบนี้อยู่ เบิ่งเอาความหนาว ໜາວຫຼາຍພີ່ນ້ອງ So how long you will stay there?
You want me to bring it in here?
Huh?
Or you wanna come in here?
Oh no.
Okay.
I just want to see what you do in there.
What?
I just want to see what you do in there.
Okay.
Uh-huh. ມັນຂຸດເຂົ້າໄປເຮັດເປັນຫ້ອງ Uh, this is below thirty below zero.
What?
The weather is here is right now it's uh, thirty below.
Uh,
But you still in outside
what?
with but you still outside.
What?
You still outside uh, below zero below thirty zero.
Yeah, more.
Yeah.
I have
Yeah.
here.
Uh.